สำหรับข้อนี้ค่อนข้างจะยึกยือยึกยือหน่อย นี่ฮะ ตีโกนมาเต็มครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบเก่าปลายภาคของแคล1สำหรับวิศวกรมดังม.1ครับ มาลุยกันเลยนะครับ เรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวนี้ มันมีฟังก์ชัน2ฟังก์ชันใช่ไหมครับ1อันกับ2อันนี้ มันคูณกันอยู่ ใช่ไหมครับ ถ้าลักษณะการคูณกันอยู่เนี่ย อินทิเกรตผลคูณเราไม่มี มันก็จะมีแบบ by part ใช่ไหมครับ ทีละส่วนกับการกำหนด u ขึ้นมา1อันพันพี่แม็กติ้งต่างไปเลยว่ากำหนด u แบบไวๆก่อน ถ้าเรากำหนด u แบบไวๆแล้วเราจะรู้ว่าถ้ากำหนด u ออกมันก็จบแต่ถ้า u ไม่ออกเราก็กระโดดไปใช้ by part ได้ง่ายๆ นี่คือเทคนิคการอินทิเกรตเลยนะ ทีนี้จะกำหนด u เนี่ยเราจะกำหนดอะไรครับ เรา ย้อนกลับไปถึงตัวนี้ครับ diff tan ได้ sec กำลังสองใช่ไหมเห็นคุ้นๆไหมครับ diff tan ได้ sec กำลังสองมันจะโผล่ขึ้นมาเป็น sec กำลังสองได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเขา guideline ให้ตั้งแต่แรกแล้วว่า u ควรจะเป็นอะไร แล้วพอ diff มาแล้วเนี่ยมันจะเอาไปตัดยังไงได้ อันนี้คือถ้าทำบ่อยๆ เราจะชินเลยกับการกำหนด u ตรงนี้ได้ หรือ u sub หรือ ตัวกำหนดค่าโดยตัวแปร ทีนี้ลุยเลยครับ พี่แม็กก็ให้ u เป็นอะไรครับ tan 2x เพราะพอ diff เสร็จมันจะได้เป็น sec กำลังสอง 2x ต่อครับ ลุยเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่แม็กให้ u เป็นเท่าไหร่ครับ tan 2x นะครับ เพราะนั้นโจทย์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอินทิเกรต sec กำลังสอง 2x คูณอยู่กับ sin u ครับ dx ใช่ไหมครับ คอนเซ็ปต์ถัดไปคือเราจะเปลี่ยน dx ครับให้อยู่ในรูปของ du นะครับ เพราะในโจทย์มี u โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ลุยเลยครับ เพราะนั้น du by dx เลยไหมครับ diff tan ได้ sec กำลัง 2u diff u ใช่ไหมครับ ได้ sec กำลัง 2u ครับ แล้วก็ diff u อีกทีหนึ่ง ใช่ไหมครับ du by dx เลยมีค่าเท่าไหร่ครับ sec กำลัง2 2x นะครับ diff 2x ได้ 2 พี่แม็กเขียนมาตรงนี้นะครับ กลายเป็น dx by dx นะตัด ตัดนะครับ เพราะนั้นย้ายสลับ หาค่า dx อยู่ให้อยู่ในรูปของ du ได้ก็จะกลายเป็นนะครับ dx เลยมีค่าเท่ากับ du ส่วนด้วย2 sec กำลัง2 2x ตรงนี้พี่แม็กไปไวไปไหมไม่ไวครับ เพราะว่าถ้าตามพี่แม็กมาทุก EP เนี่ยพี่แม็กจะพาทำนี้ตลอดพี่แม็กจะแยก u ออกมาทำให้เห็นได้ชัดเจนเลยว่า มันมีที่มาที่ไปยังไง บางอาจารย์หรือบางคอร์สหรือบางหลักสูตรเนี่ยเขาจะพาทำในบรรทัดต่อบรรทัดต่อบรรทัดไปอย่างนี้ซึ่งพี่แม็กมองว่ามันสับสนแล้วมันอาจจะพลาดได้ง่ายไม่ใช่สับสนครับอาจจะพลาดได้ง่ายในบรรทัดหนึ่งบรรทัดนะพี่แม็กแยกออกมาเป็น u ชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่แม็กจะพยายามใส่ไอเดียพี่แม็กเข้าไปเรื่อยๆและใส่วิธีการทำพี่แม็กเข้าไปเยอะๆนะครับ ถ้าพี่แม็กก็รู้แล้วว่า dx ที่อยู่ในรูปของ du คืออะไรพี่แม็กแทนค่ากลับเข้าไป เพราะนี้กลายเป็น อินทิเกรตเท่าไหร่ครับ sec กำลังสอง 2x ครับ sin u ครับ dx มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ นี่ครับ นี่ครับคือ dx ของเรานะครับ แม็กก็เขียนแทนลงไป ก็คือ du ส่วนด้วย2 sec กำลังสอง 2x ครับ เห็นหรือยังครับเห็นตัวตัดหรือยังครับ ตัดได้แล้วครับเนี่ย มันจะเป็นคอนเซปต์นี้ตลอดเลยของการกำหนด u sub นะ มันจะมีตัวอะไรมาตัดทอนกันได้แล้วทำให้เราอินทิเกรตไปต่อได้ง่ายเลยเพราะนั้น sec กำลังสอง 2x กับ sec กำลังสอง 2x ตัดกันได้ครับ2ตัวนี้เป็นค่าคงที่ครับดึงออกมา นอกอินทิเกรตได้เลย กลายเป็นเท่าไหร่ครับ1ส่วน2ครับอินทิเกรต sin u du เห็นไหมครับเหลือแค่นี้ จากบรรทัดนี้ลงมาเป็นบรรทัดนี้ ทีนี้อินทิเกรต sin u เรา ได้เรียบร้อยแล้วครับอินทิเกรต sin u มีค่ากับลบ cos u บวก c นะครับไม่ก็ลุยเลย กลายเป็น1ส่วน2ลบ cos u ครับบวก c เห็นไหมครับ นี่ก็เราก็แทน u กลับเข้าไปในคำตอบก็จะสามารถ จบข้อนี้ได้โดยสมบูรณ์ครับข้อนี้ก็เลยมีค่าเท่าไหร่ครับ1ลบ1ส่วน2อ่ะพี่แม็ก นั่นเข้าไปกลายเป็น cos u ของเราก็คือ tan 2x ครับ แล้วก็บวก 4 เห็นไหมครับ ไม่ได้ยากเลยข้อนี้ ถึงโจทย์มันจะดูแบบวุ่นวายมากเลย เหมือนให้เราคิดไปไกลอ่ะคิดไปไกลจนแบบเอ้ยฉันต้องใช้สมบัติตรีโกณจุดไหนอะไรยังไงไหมอ่ะแต่ basic ของการอินทิเกรตคือถ้าไม่มีในสูตรพื้นฐานนะ ใน step ถัดไปก็คือการกำหนด u ใช่ไหมครับ จริงๆในสูตรพื้นฐานมันน่ะมันเป็น du ด้วยซ้ำมันไม่ใช่ dx ด้วยมันเป็น du โจทย์เขาจะบอกว่าอินทิเกรต u ยกกำลัง n บวก1ส่วน n บวก1ใช่ไหมเขากำหนดให้เป็น du นะถ้าเราไปมองในแผ่นสูตรดีๆอ่ะ40-50 สูตรนั้นนะมันเป็น du เขาเผื่อให้แล้วว่าบางฟังก์ชันน่ะมันต้องกำหนดเป็น u นั่นคือ step ถัดไป step ที่ 3 ก็จะเป็น by part หรือต่อไปด้วย เศษส่วนย่อยอะไรอย่างนั้นนะฮะซึ่งถ้าโจทย์ลักษณะอย่างเงี้ย พี่แม่บอกว่ามันไม่ได้ไกลขนาดนั้น มันอาจจะอยู่ในสูตรพื้นฐาน หรือไม่ก็การกำหนด u โอเคครับ ฝึกบ่อยๆครับ ช่วยได้ เจอกัน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ